จะพาไปดูเรื่องราวนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้กองบังคับการปราบปราม มีทนายรัชพลค่ะ พาผู้เสียหายเขาก็เข้ามาร้องทุกข์นะคะ ที่กองบังคับการปราบปราม เรื่องเกี่ยวกับนี่เลย gift voucher tip ร้านอาหารญี่ปุ่นบุฟเฟ่เซลมอนดารุมะนี่แหละค่ะเนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องราวนะคะที่สังคมตอนนี้เขาก็เอ๊ะสรุปว่ามันจะยังไงกันแน่เจ้าของเนี่ยที่เป็นเจ้าของกิจการยังอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยหรือเปล่าหรือว่าเดินทางออกนอกประเทศนะคะทนายรัชพลบอกว่าตอนนี้มีผู้เสียหายมาร้องเรียนนะอยู่ประมาณ400กว่ารายมูลค่าความเสียหายคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นับจากเมื่อวานนี้นะ100 ล้านบาทวันนี้ก็มีผู้เสียหายเดินทางมาหาทนายรัชพลที่มีการสูญเงินไปกว่า 500,000 บาท เพราะว่าต้องการซื้อ voucher มาทำกำไรนี่แหละ ส่วนใหญ่เจ้าของแบรนด์เนี่ยทำหลายอย่างเพียงแค่คนเดียว แต่ว่าก็ไม่เชื่อนะ จากที่มีข้อมูลของเรื่องของผู้ประกอบการของการประกอบกิจการ แล้วก็เรื่องของการทำบัญชีเนี่ย ซึ่งคาดว่าน่าจะทำงานกันเป็นทีม ก็เลยมองว่าต้องสอบสวนว่าบุคคลดังกล่าวมีส่วนรู้ส่วนเห็นส่วนเป็นใจหรือเปล่า ทีนี้ทางด้านของนายอันพชะนะคะปิยะสถิตโชติผู้จัดการทั่วไปเนี่ยก็บอกว่าทางเจ้าของแบรนด์เนี่ยจดทะเบียนเป็นรูปแบบบริษัทแต่ไม่มีสำนักงานที่ผ่านมาจ่ายเงินให้พนักงานตามปกติในส่วนของตัวเองเนี่ยมีหน้าที่แค่ดูแลรับผิดชอบสาขาต่างๆหากปฏิบัติตามข้อกำหนดของบริษัทก็เหมือนกับเป็นการควบคุมคุณภาพทั้งอาหารแล้วก็การให้บริการเป็นผู้ฝึกสอนพนักงานก่อนจะกระจายไปให้ทำงานตามสาขาต่างๆรวมไปถึงการสั่งออเดอร์วัตถุดิบแต่การจ่ายเงินเจ้าของจะเป็นผู้ดำเนินการเองทั้งหมดนะคะ ทีนี้มีอีกท่านหนึ่งนะคะชื่อว่าดาราเป็นผู้เสียหายซื้อ gift voucher ร้านบุฟเฟ่ชื่อดังร้านนี้แหละตอนนี้มีคูปองที่ยังใช้ไม่ได้มูลค่าประมาณ 10,000 บาทเป็นการซื้อเอาไว้รับประทานไม่ได้ซื้อไว้จำหน่ายนะส่วนเหตุผลที่เขาบอกว่ากล้าลงทุนซื้อคูปองเอาไว้เยอะเนี่ยเพราะว่าตัวเองเป็นคนชื่นชอบการทานบุฟเฟ่ตลอด 2 ปีที่ผ่านมาเขาเล่าว่าคูปองที่เคยซื้อก็ใช้ทานบุฟเฟ่ได้ตามปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เลยทำให้เชื่อใจแล้วก็ซื้อคูปองมาเก็บไว้จำนวนมากประกอบช่วงกับก่อนหน้านี้คุณผู้ชมอย่างที่ทราบกันดีปลาแซลมอนนะคะมีราคาที่สูงขึ้นแต่ทางร้านเนี่ยสามารถเปิดขายได้ในราคาที่ถูกก็เลยทำให้นะคะเพิ่มความน่าเชื่อถือแสดงว่าน่าจะมีแหล่งที่ซื้อได้นะคะในราคาถูกก็เลยมาจัดโปรโมชั่นจัดแบบราคาพิเศษเป็น e-voucher gift voucher tip ในราคา 199 บาทนั่นเองนะคุณผู้ชมนะนี่แหละค่ะก็เป็นทางฝากฝั่งของเมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้นที่ทนายรัชพลเนี่ยพาผู้เสียหายนะคะไปแจ้งความร้องทุกข์นั่นเองค่ะ
<sighs> พอพูดถึงแล้วเราก็ เหมือนกับหนักใจแทนอยู่เหมือนกันเนาะซื้อไว้แล้วนะคุณก้อยเป็นหมื่นต้องเข้าใจนะคะคนที่เขามีความชื่นชอบแล้วการกินบุฟเฟ่เนี่ย
อืม ใช่ ค่ะ
ถ้าพูดถึงในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุ้มมากจริงๆนะการกินบุฟเฟ่สำหรับคนที่เขาชื่นชอบอาหารชนิดนี้
ใช่ ได้รับความนิยม
ใช่ไหมถึงแม้ว่าจะนั่งทานได้1ชั่วโมง2ชั่วโมงแต่มันก็คุ้มค่าสำหรับคนที่ชอบรับประทานแล้วคือซื้อกันมาปี2ปีกินมาหลายปีแล้วก็ไม่ได้มีทีท่าว่า
อืม ค่ะ ใช่
จะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วถ้าเราซื้อ voucher ไว้ล่วงหน้าคุ้มกว่า walk in เข้าไปซื้อหน้าร้านเนี่ยยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้วนะคะ
น่าลงทุนสำหรับคนที่ชื่นช่อบแต่ปรากฏว่ามันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เกิดความเสียหายนี่แหละค่ะบทเรียนราคาแพงนะ
ใช ใช่ค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะ ไม่ได้มองในมุมเสี่ยงอะนะในขณะเดียวกันนะคะเจ้าของดารุมะเนี่ยที่มีกระแสข่าวว่าเอ๊ะเขาออกนอกประเทศไปแล้วหรือเปล่านะคะก่อนที่จะมาเกิดเรื่องเกิดราวตำรวจค่ะก็เลยเปิดเผยเรื่องนี้นะคะแล้วก็เตรียมที่จะออกหมายจับด้วยนะคะเมื่อวานค่ะพันตำรวจเอกนะคะเชษฐพันธ์กิติเจริญศักดิ์ค่ะพูดถึงกรณีที่ทนายรัชพลศิริสาครนะคะที่พาผู้เสียหายที่ซื้อพวก
สำหรับผู้บริโภค
voucher บุฟเฟ่ปลาแซลมอนแล้วก็มาโดนร้านเนี่ย ทอดทิ้งหรือว่าเทแบบนี้เพราะว่าก็ร้านปิดใช่ไหมคะไม่มีการดำเนินการนะคะก็บอกว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็สั่งการให้บก.ปคบ.รับผิดชอบคดีนี้เบื้องต้นจะรับพิจารณาทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะรวมเป็นสำนวนเดียวกัน ส่วนพฤติการก่อเหตุนั้นอันนี้จะเข้าข่ายลักษณะการฉ้อโกงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบกันอย่างละเอียด แล้วก็จากการตรวจสอบพบผู้บริหารของดารุมะซูชิเนี่ยเขาเดินทางออกนอกประเทศไปแล้วตั้งแต่ 16 มิถุนายนนะคะท่านผู้ชมก่อนจะมีการโพสต์ถึงการถูกลอยแพคูปองบุฟเฟ่ในวันถัดมาแล้วก็คาดว่าประเทศปลายทางจะอยู่ในเขตตะวันออกกลางไม่ได้บอกชื่อประเทศมา จากนี้จะหากตรวจสอบพบความผิดจริงเนี่ยตำรวจบก.ปคบ.จะรวบรวมหลักฐานเพื่อขอศาลออกหมายจับในข้อหาฉ้อโกงประชาชนแล้วก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์พร้อมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการติดตามตัวมาดำเนินคดีนี่ตำรวจเปิดเผยนะคะว่า เขาเดินทางออกนอกประเทศไปแล้วตั้งแต่ 16 มิถุนายนนั่นเองก็ก่อนเกิดเหตุประมาณ
อืม
1 วันใช่ไหมคุณก้อยเพราะช่วง
ค่ะ
17-18 คือร้านก็ปิดแล้ว ใช่ไหมคะ
อืม เรียกว่าตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่เขาเป็น partner ไปลงทุนซื้อแฟรนไชส์2 ล้าน 5รวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อ voucher มาเก็งกำไรแล้วก็คนที่เป็นผู้บริโภคซื้อไปรับประทานเองเนี่ย มีความเดือดร้อนกับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากเลยนะคะทีนี้ทางฝากฝั่งของทนายตั้มนะคะเพจสิทธาเบี้ยบังเกิดได้มีการออกมาโพสต์ข้อความที่พูดถึงเรื่องราวเรื่องนี้แหละค่ะทนายตั้มโพสต์บอกว่าผมอ่านในข่าวแล้วก็เห็นมีผู้เสียหายจำนวนมากจากกรณีดารุมะซูชิร้านบุฟเฟ่แซลมอนชื่อดังเปิดขาย voucher ในราคา 199 บาท มันมีเงื่อนไขนะ ต้องซื้อ 5 ใบขึ้นไปทำให้ลูกค้าเนี่ยสนใจเป็นอย่างมากทนายตั้มบอกว่ามันน่าแปลกใจนะ ตั้งแต่ตรงนี้แล้ว เพราะว่าแซลมอนเนี่ยราคากิโลกรัมละ 500-600 บาท แต่มาขายเนี่ยราคา 199 มันจะเป็นไปได้ยังไง ผมว่ากรณีนี้มีความใกล้เคียงกับแหลมเกตซีฟู้ดที่ขายบุฟเฟ่ราคาถูก ชักชวนให้คนหลงซื้อหลงเชื่อนั่นเองแต่กลับยกเลิกแล้วก็ไม่คืนเงินศาลอาญาลงโทษจำคุกนะคะ กรรมการบริษัท 1,446 ปี ในข้อหาหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จต่อประชาชน แต่ว่าคดีของดารุมะเนี่ยอาจจะโดนมากกว่านั้น เพราะว่าไม่ใช่แค่ขาย voucher แต่มีผู้ร่วมลงทุนเสียหายจำนวนมาก เพราะว่าเปิดแฟรนไชส์หลายสาขา เท่าที่รับทราบตอนนี้ทนายรัชพลเข้ามาดูแลผู้เสียหายอยู่ครับ นี่คือข้อมูลนะคะที่ทางด้านของทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยค่ะ โพสต์ถึงเรื่องนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม ก็ตอนนี้เรียกว่าได้รับความสนใจนะคะจากทุกๆหน่วยงานทุกๆเจ้าหน้าที่ที่เขาเข้ามาดูแลสคบเองก็มาดูเรื่องนี้นะทนายที่เขาก็เอ๊ะมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันจำนวนมากเลยนะคะ
ทีนี้มาฟังอัยการกันหน่อยค่ะอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะดร.ธนกิจวรธนัชชากุลนะคะก็มีการแนะนำค่ะสำหรับผู้เสียหายให้แจ้งความแล้วก็เก็บหลักฐานให้ครบนะคะหากผู้เสียหายที่ซึ่งอัยการเนี่ยบอกก่อนเบื้องต้นนะว่าผู้เสียหายเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นคนที่ซื้อ voucher หรือว่าคูปองของร้านนะคะอาจจะดำเนินการโดยผ่านกระบวนการทางกฎหมายดังนี้แล้วคดีนี้เนี่ยคดีดารุมะซูชิเนี่ยก็จะเป็นความผิดที่มีลักษณะทำนองเดียวกันกับคดีแหลมเกตซีฟู้ดเลยจำกันได้ใช่ไหมคะเมื่อช่วงปี 62-63 นะคะทีนี้หากผู้เสียหายได้รับความเสียหายจากการถูกฉ้อโกงในกรณีร้านดารุมะนี้ประสงค์จะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนความเสียหายที่เกิดขึ้น ก็เพิ่มเติมไปจากเงินที่ถูกฉ้อโกงไปก็มีช่องทางตามกฎหมายที่สามารถกระทำได้ด้วยการที่ผู้เสียหายไปยื่นคำร้องต่อศาลที่อัยการฟ้องผู้กระทำผิดเป็นจำเลยก่อนที่จะเริ่มสืบพยาน เพื่อขอให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนความเสียหายให้กับตนเองนะคะแล้วหากคดีนี้มีผู้เสียหายที่ประสงค์จะเรียกร้องค่าเสียหายจำนวนมากบรรดาผู้เสียหายเหล่านั้นก็อาจมอบอำนาจให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นผู้รับมอบอำนาจในการยื่นคำร้องเรียกค่าสินไหมทดแทนแทนตนได้เพื่อที่จะรองรับสิทธิ์ในการรับชดใช้เงินคืนรวมทั้งสิทธิ์ในการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนในฐานะที่เป็นผู้เสียหายถ้าหากต่อไปภายหน้าสามารถจับกุมตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายและมีการฟ้องผู้กระทำผิดเป็นจำเลยต่อศาลต่อไปนั่นเองนะคะนี่อัยการเขาก็แนะนำมา
ใช่ค่ะ ทีนี้มาดูทางฝากฝั่งของรัฐบาลกันบ้างนะคะ คุณอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค ก็ออกมากล่าวถึงเรื่องของกรณีของเคสดารุมะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะบอกว่าตอนนี้นะคะได้มีการสั่งให้ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้วสคบเนี่ยเข้าไปดูแลตรวจสอบทั้งในส่วนของผู้ที่ซื้อ voucher ที่มีการซื้อเป็นจำนวนมาก แล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวข้องเรื่องของความเสียหายต่างๆนะพยายามที่จะอำนวยความสะดวกแม้ว่าประชาชนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสคบแต่ก็ยังมีการสั่งการให้สคบเนี่ยพยายามรับเรื่องช่วยเหลือประชาชนให้ได้มากที่สุดมีการประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่รักษากฎหมายในคดีที่เกี่ยวกับคดีอาญาทั้งตำรวจกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ขอให้เร่งดำเนินการในส่วนนี้อย่างเต็มที่แล้วก็พยายามเปิดช่องทางรับเรื่องนะคะจากประชาชนให้ได้มากที่สุดเพื่ออำนวยความสะดวกผู้สื่อข่าวถามว่าแต่ขณะนี้ทราบว่าผู้ต้องหาหนีไปต่างประเทศแล้วนะจะดำเนินการได้อย่างไรคุณอนุชาบอกว่าขณะนี้สคบนะคะประสานกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองถึงแหล่งที่ไปที่มาเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็เชื่อว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ DSI เนี่ยประสานในเรื่องนี้แล้วเช่นเดียวกันคาดว่ามูลค่าความเสียหายมีจำนวนมากแล้วก็ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนความเสียหายก็มีจำนวนมากเช่นเดียวกันหลายหน่วยงานก็เลยเข้ามาร่วมกันบูรณาการนะคะร่วมกันแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวถามเพิ่มเติมนะคะถามว่าสคบเนี่ยจะแก้ไขปัญหาอย่างไรในการขาย voucher แบบล่วงหน้าเพราะบางครั้งเนี่ยก็ทำให้เกิดปัญหาแบบนี้นะคะคุณอนุชาบอกว่าในระบบธุรกิจมีรูปแบบในการขายสินค้าหลายอย่างการทำธุรกิจก็มีทั้งคนที่ทำแบบตรงไปตรงมาหรือคนที่ทำแบบมีปัญหาจึงอยากฝากประชาชนบอกว่าดูแลนะว่าผู้ประกอบการรายนั้นเนี่ยให้ดูว่าผู้ประกอบการรายนั้นมีความสามารถในการดำเนินธุรกิจหรือไม่เพราะสินค้าบางอย่างที่มีราคาถูกเกินไปลักษณะที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ตามความเป็นจริงก็ต้องช่วยกันดูนั่นเองเรียกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสคบนะคะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้เสียหายที่เกิดขึ้นกับกรณีของร้านอาหารดารุมะซูชิแล้วนะคะ
ทีนี้ร้านอาหารเนื้อแท้ของบังโตวีรชนศรัทธายิ่งอดีตนักร้องนำซิลลี่ฟูลนะคะได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ทางการของร้านเลยค่ะก็ออกประกาศรับพนักงานจำนวนมากแล้วก็รวมถึงยินดีรับพนักงานที่ได้รับผลกระทบนะคะจากร้านอาหารบุฟเฟ่ชื่อดังทีนี้รายละเอียดของโพสต์เขาก็คือเปิดรับสมัครพนักงานจำนวนมากแล้วก็ยินดีรับพนักงานที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ร้านบุฟเฟ่แห่งหนึ่งก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สอบถามเพิ่มเติมได้ใน inbox นะคะคุณสมบัติก็คือเพศชายอายุ 18 ปีขึ้นไปมีความรับผิดชอบอดทนขยันแล้วก็ไม่จำกัดความเชื่อแล้วก็การนับถือศาสนาด้วยก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นว่ามีร้านอื่นๆด้วยนะคะท่านผู้ชมนอกจากร้านของ ร้านเนื้อแท้ของบางโตแล้วเนี่ยก็จะมีผู้ประกอบการท่านอื่นๆด้วยนะคะที่เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือพนักงานของร้านบุฟเฟ่ที่กำลังเป็นเรื่องราวดราม่าอยู่นั่นเองนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ